สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนใกล้ค่ำนะคะคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะ แม่หมูจะพาไปบ้านบ่าวเฒ่านะคะ บ่าวเฒ่าเพิ่นสั่งเจลอตเตอรี่ไปหาเพิ่นจะเอาลอตเตอรี่นะคะคุณผู้ชม ไปเบิ่งนำกัน เพิ่นจะเอาตัวใดเพื่อได้โชคได้มานำกัน งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ไปเบิ่งไปฟังนำกันค่ะ
แม่หมูท่านผู้ชมนี่ก็แวะตลาดอยู่แต่ว่าบริไทยเบิ่ง
เจเพิ่นก็ย่างไว
จะว่าเอาไปบ้านเจลอตเตอรี่แล้ว
ไวเลยค่ะ อืมเอา
เออ
ไปเฝ้าไปเจ๊
ยังยังยังน้ำบดกันบ่
ย่างบ่ทันตอนนี้เดี๋ยวนี้ใจให้อยู่นี่
เออรู้รู้เป็นจังไดมื้อนี้
ลูลูลูมา
เออ
นอนหัวจะตื่น
โอ้
แต่ว่าให้แม่หมูไปตามพี่น้อง
ค่ะ
ลอตเตอรี่มาหรือยังเอามานั่งพี่เจเออเป็นจังไดมื้อนี้
มาแล้วค่ะ เข้าบ้าน
เอานั่งนั่งนั่งก่อนเออ
ของเก่า
จังไหนงานคือบ่ทากันกับแม่หมู
แม่หมูก็เอิญว่าไปไปไปกับเจ๊กับเป้าตัวเนาะ
อ่า อ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เออเอาว่างอันนี้
ะ
โอ้
ลงก่อนกับจังไอ้นั่นก็ได้ดอกเออพี่น้องเจก็ได้
เจ๊เป้า
เออ
จะเพิ่นฝ้าวหยังกระดอกกระเดีย
จากยังจะทั้งอุ่มแผงลอตเตอรี่จักไอ้
คือบ่อุ้มกระเป๋าเงินนำแน่
สวัสดี
เอออ่านะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเย็นวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อนะครับกับเขามาบ้านตอนมื้อนี้แวะตลาดอยู่นะครับฝนตกตั้งแต่เช้า
โอ้ยเมื่อคืนกับเมื่อคืนนี่บ่าวเฒ่าโอ
อ่าเมื่อคืนกับเมื่อคืน้
ย
นะครับแต่ว่าก็เลยบ่ได้ไทยตลาดให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับก็ย่านเพิ่นเบื่อแน่แอบพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เนื้อกิน
ค่ะ
อ่าถ้าคิดหยังบอกกะ
ลาบหมู
ลาบหมู <laughs> ได้หมูมาลาพี่น้องได้มาฝาก
ปิ้งปลาเค็ม
ได้มาฝากพี่สาวนำนะเป็นมาฝากอ่าอ่ายายหวนยายจอยอ่าแล้วก็ขอบคุณพ่อเมืองลาว
ค่ะขอบคุณของฝากค่ะ
อุ้ยบักนาวคนให้บักนาวกับลำไย
อุ้ยบอกหน้าแม่สมัครสะอ่อนแท้
น้องบักนาวคนไม่ต้องในไง
กับบอกลำไยกระนวลดีอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เออ อ่ะ มาแล้วมาเจลอตเตอรี่
มาแล้ว
จะว่าแม่หมูไปตามด้วยสนอกให้แม่หมูไปตาม
แม่หมูว่าจะเป็นยางเร็วว่าซั่น
เสียดายพี่น้องงวดที่แล้วแสเดี๋ยวเบาเถาใจเบิ่งงวดที่แล้วเอาลอตเตอรี่เอาแต่เก้าศูนย์เดี๋ยวเอามาให้
แม่น
เอฟ ซี เบิ่งก่อนเสียดายเป็นเป็นเก้าหนึ่งเอาเดี๋ยวท่านผู้ชมหยิบลอตเตอรี่น้ำเจพี่น้องนี่
ค่ะ เนาะบ่าวเฒ่า
เออแบบเจชุดละอ่าชุดละหาใบพี่น้องนี่งวดที่แล้วนี่
เสียดายเสียดาย
เก้าศูนย์มันเป็นเก้าหนึ่งพี่น้องเอ้ยตั้งปุ่นนะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าละกะอันนี้ย่างละชุดละหาใบย่างละสองชุด
แม่น ค่ะ
เป็นเก้าหนึ่ง
เสียดายเนาะบ่าวเฒ่า
เอาเจยกอันนี้คือด้วยเจเออเออ
ผมหังงอ
ผู้เพิ่งพูดทางว่ายิ้มงามๆ เอาพูดหน่อยเอา
งามบ่งามบ่าวเฒ่าก็เฮ็ดให้เจ้จังซั่นล่ะ
อ่ามาพี่หันหน้ามาพี่หันหน้างามๆบ่อันนี้ออกไปว่าต้องไอ้
เอา เอาลงมา
โอ้ยออกก็ออกหลายเจเอาขึ้นไหมเออพี่น้องโพดโพดดิเจเนี่ยเออเอาท่านผู้ชมเอาละเจงามบ่งามก็เอางามคือเก่าเออ
งามบ่งามก็ตาเหลียกขึ้นคือเก่า
เออ งามที่ใจใช่ใบหน้าเจเอฟ
ค่ะ
ซี เจเพิ่นว่าอืม
ค่ะ
นะครับจิตใจงาม คนกับผู้งาม
งามบ่งามกับว่างามโลด
เออ เอาพี่น้องนะครับผม ท่านที่ฝัน แต่ว่าก็จะเอานี่ชุดนี้เดี๋ยวเซเลเจชุดหาใบอีกบอกอุ้ยคือมีแต่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
มีแต่ชุดใหญ่แท้ล่ะจากนครพนมเพิ่นเน้นตัวใดก็เจนี่บ่าวเฒ่าเอามานำอยู่นี่
นครพนม
เพิ่นเน้นหก
ห้าแปดกับหกสาม
ห้าแปดเก้าหกสาม
ค่ะ
ใส่ล่ะป๊าดมีแต่ชุดใหญ่พี่น้อง เออแผงลอตเตอรี่พึ่งมา ห้าแปดมีบ่ได้เจ
เจ๊ก็บ่
อืม
หึ
ชุดใหญ่มีบ่ห้าแปด อืม
แม่หมู
จะหาเก่า
บ่มีบ่พี่น้อง
หมูมี เอาแม่หมู
บ่มี บ่มีพี่น้องแผงเจอุตส่าห์เจ้าก็บ่มี
เอาคือตัวมี
เอ้ย
มีแต่ชุดสองใบ
จังไดเอามาหลดบ่มีพี่น้องเอ้ยเออ
ไม่จะชุดสองใบเลยเก้าแปดห้า
อืม แล้วก็หกสามมีบ่บัดเนี่ย เอ้ยสุดตัวเจ้าก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
จักอันลูกสาวจักทรงจังใดมาให้เด้
เออ อืม จากนครพนมนี่แหม่พี่น้องนะครับจากนครเพิ่นเพิ่นเน้นมานะครับเพิ่นเน้นหกสามกับห้าแปด
เอา
อันนี้ห้าแปดไม่ใช่ชุดสองใบ
โอ้ นะครับแล้วก็พี่น้อง
เสียดาย
แล้วก็ปูบึงการเพิ่นก็เน้นมาหาแปดตรงกัน
โอ้ยเนาะ
นะครับแล้วก็ปูเฝ้าไร่ปูเฝ้าไร่เพิ่นก็หกสามศูนย์มากับตรงกันที่หกสามเพราะว่างวดที่แล้วนี่ปูบึงการให้หกสี่ให้เม็ดเดียวล่างแต่ว่าไปบนสี่หกนะครับปูเฝ้าไร่ให้หกสี่เจ็ด นะครับอ่างวดนี้เพิ่นให้ หกสามศูนย์อืม
หกสามก็มีแต่ชุดสองใบ
อ่ะพี่น้องบ่มีก็จะเอาชุดนี้
อันเพิ่นส่งมาจักส่งตัวใดเนาะเปล่า
เอาชุดร่อง หกขามีอยู่ดิแต่ว่าเจ้านี่ชุดห้าเก้า เอาห้าเก้าบ่ห้าเก้าเก้าห้าบ่ เออมีอยู่พี่น้อง เอาเอานี่ ห้าเก้าก็คือ สามตัวว่างามเลยแหละพี่น้องห้าเก้าห้าเป็นสี่ไหม
ค่ะ
อืม เอาท่านผู้ชมนะครับ
มาชุดบ่สวย
เอานี่เอาสองใบมีสองใบเก่าสองใบแล้วท่านผู้ชมนะครับผมเอาห้าแปด <coughs> ห้าแปดใส่ละห้าแปด
ที่ห้าแปด
อืมเอาห้าแปด ห้าแปดแปดห้า โอ้ พี่น้อง นะครับ อืม ห้าแปดนะครับ จากนครพนมเพิ่นนี่พี่น้องนะครับห้าแปด กับตัวไว้น้ำแน่ อืมแปดห้าเนี่ย นะครับ จะได้ซ้ำนี่ตัวนี่ท่านผู้ชมห้าแปดแปดห้า นะครับได้แค่นี้นะครับแล้วก็ หกสาม
นี่หกสาม
หกสามของเพิ่นอยู่นี่หกสามสามหกนี่ อืม
เจ๊ก็บ่ได้เบิ่งว่าน้องชายเพิ่นส่งมาจั่งใด
อ่านะครับไอ้นี่ไหมเพิ่นเน้นมาอยู่ไหมอืม
ค่ะ
หกสามสามหก
พี่หกสามเท่าพี่
อืมเอาแค่นี้แหละพี่น้อง
<laughs>
อืมเอาแค่นี้นะท่านผู้ชมก็จะได้แค่นี้
ค่ะ
นี่งวดที่แล้วเสียดาย
เนาะ โอ
นะครับเสียดายชุด้โอ้เก้าศูนย์นะครับออกเก้าหนึ่งเออพี่น้องตรวจแล้วว่าถูกรางวัลนี่นะครับ
วันที่หก
นะครับนี่เพิ่นเน้นมาพี่น้องจากนครพนมบ่าวเฒ่าก็เลยนี่อ่าบอกเจไว้เจ้าหาแปดนี่แหละหาแปดกับหกสามนะครับเออบ่มี
แม่น บ่มีบ่าวเฒ่า
อืม
มีแต่หกแปด
เอาแต่ว่าเบ้าเท่าจะตามเลขชุดเก่าไว้อยู่นะครับจะตามเลขชุดเก่าไว้อยู่นะครับผมตามเลขชุดเก่าคือสองแปดเอาหาสองแปดพี่น้องนี่เอาเอาพี่น้องนี่แหละงวดที่แล้วเจ็ดสองแปดตามเลขชุดเก่าไว้ก่อนหาที่โชคหาสองแปดนี่แหละนะครับห้าสองแปดหาสองแปดนี่นี่สองแปดอ่ะเอาครับหาสองแปดอันนี้พี่น้องนะครับอันนี้จากนครพนมครับอ่าปู่บึงการหาสองแปดแปดสองก็มีดิเจ็ดแปดสองโอ้มีเจ็ดแปดสองอยู่ตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ไว้ป่ะเออเอาพี่น้องเอาตัวนี้ไว้สองแปดแปดสองอ่ะเอาตามมาฝันงวดที่แล้วงวดที่แล้วฝันว่าถูกเลขท้ายนะครับเจ็ดสองแปดเอาคือว่าโฟกัส <laughs> อันนี้ได้เจ็ดแปดสองกับสองแปดหาสองแปดนี่พี่น้องตามเลขเก้านะครับอ่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะชุดใดอืมชุดหาศูนย์หาศูนย์เลขสามตัวกับว่างามพี่น้องนะครับอืมเก้าหาก็เป็นหาเก้าหาหาเก้าเป็นตัวใดละเนาะเดี๋ยวมันหาหาเก้าก็เป็นหาหาเก้า <laughs> เลขเลขงาม
เลขมา
เออ
หลักร้อยบ่ส่ง
เออ เอานะครับท่านผู้ชมนี่ละแต่ว่าจะเอาอีกชุดหนึ่งอยู่ของเพิ่นเน้นหาเก้าบ่เพิ่นว่าหาเก้าบ่จะหาเก้าหรือเอาเก้าหาพี่น้องแต่ว่ามาเบาเถามักที่มันมีแปดเจ็ดสองหาหาเก้าเอานี่เอาชุดนี้ไว้นั่นะครับอ่าเพราะว่าก็ตรงจากนครพนมเพิ่นอยู่เอาแค่นี้พี่น้องแต่ว่าแปดสองสองแปดเลยอีกบ่ได้นี่เออมีแต่หนึ่งสองแปด
นี่สองแปดสองใบ
นะครับหนึ่งสองแปดใบผู้เพิ่นนำพี่น้องเออหามีผู้เพิ่นมักนะครับ
อันเดี๋ยวสุดหาใบก็มีสองแปด
อืม
อ๋อสองแปดหกสองแปด
สองแปดเอาแล้ว นะครับเอาซ้ำนี่ท่านผู้ชมนี่ละเอา
มีแต่หกสองแปด
นี่พี่น้องนะครับที่จะเอาคือหาแปดกับหกสามนะครับหาแปดกับหกสามหาแปดแปดหาหกสามสามหกอันนี้จากนครพนมนะครับที่เพิ่นเน้นมาให้ นะครับบ่าวเฒ่าก็เลยยังท่านได้ฟันไหมพี่น้องก็เลยตามตัวเก่านะครับสองแปดแปดสองหาเก้าเก่าในชุดนี้ของเพิ่นนะครับเอาบาทนี้เจ
ค่ะ
อันนี้พี่น้องเด้อเพราะว่าหาแปดมันตรงกับปู่บึงการจากนครพนมหกสามนี่ก็ตรงกับปู่เฝ้าไร่กับจากนครพนมนำอ่า เอฟ ซี อิสราเอลนะท่านผู้ชมอ่านี่ครับเพิ่นหายไป
อ๋อ
ตั้งแต่เพิ่นถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพี่น้องนะค้รับเพิ่นกะเพิ่นมางานหลายงานเพิ่นขุดหลายท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่นได้ฝากมา
ค่ะโอ ขอบคุณพี่
อ่าอุดหนุนเพิ่นว่าเอาบ่าวเฒ่าเพิ่นเอายางยางละสองใบนึงดอกพี่น้องนะครับแล้วก็ขอบคุณเพิ่นฝากอ่า
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
ฝากค่ากับเขาวมาให้นำ
<chuckles>
<laughs> เออบ่หลายดอกเพิ่นว่าเป็นน้ำใจให้บ่าวเฒ่ากับเจลอตเตอรี่กับแม่หมูเด้อว่าซั่น
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
เพิ่นเห็นอ่าเมนูยามมื้อแลง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าฝากซื้อฝากให้บ่าวเฒ่านี่ล่ะซื้อกับเขาวพี่น้อง
ค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี จากอิสราเอลเอาอ่าดึงให้เพิ่นได้เจ้อันนี้ของ
ค่ะ
เอฟ ซี อิสราเอลพี่น้องแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ดที่แปดคู่เก้าแปดแปดเก้า สองหนึ่งหนึ่งสอง สองหกหกสอง เก้าสองสองเก้า สองเจ็ดเจ็ดสองได้พี่น้องได้อันนี้ เอฟ ซี อิสราเอลเพิ่นเน้นมากเพิ่นว่าหาผู้ใดมักก็หาหยิบลอตเตอรี่ตามเพิ่น
ค่ะ
นะครับนี่เพิ่นว่าเน้นเลยเพิ่นเอาตัวกลับนำ
ค่ะ
นะครับเพิ่นก็สั่งแต่ลอตเตอรี่นี่แหละพี่น้องหยิบไม่เจ้แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับชุดสองใบนะครับอ่า
เอาแปดหนึ่งเจกตามั่ว
อืมเอาท่านผู้ชม
คำมากกตามั่ว
อันนี้ของบ่าวเฒ่าตรงนี้ของบ่าวเฒ่าอ่าสองสี่หกแปดแปดกับสิบห้ายี่สิบสามใบอ่าแปดหกหกแปดเจ๊เอานะครับเพิ่นอุดหนุนแผงเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
แปดหก ขอบคุณมากค่ะ
เพิ่นก็ถือว่าเคยโชคดีที่ให้บ่าวเฒ่าหยิบให้นะครับเพิ่นถูกรางวัล
แปด
โอ้หลักร้อยสวยนะแม่หมู
ข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งงวดนั้นนะครับ เอฟ ซีจากอิสราเอลเพิ่นว่าหาผู้ใดมักน้ำเพิ่นก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อนี่ครับผมแปดหนึ่งหนึ่งแปด
อืม เจ็ดแปดเจ๊
แปดหกหกแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เก้าแปดแปดเก้า
เจ็ดแปด
นะครับสองหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็สองหกหกสองอืม
ยังอีกแม่หมู
เก้าแปด
เก้าแปดแปดเก้าเจ็ดอืมจังไหนเจไอเอาลอตเตอรี่มากบอไอเบิ่งไอจากนครพนมเพิ่นเน้นมากพี่น้องก็ได้บ่ได้ชุดก็ได้ชุดสองใบอืม
สอง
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 หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งนี่พี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องได้หาผู้ใดมักตามอิสราเอล เอฟ ซี อิสราเอลนะครับอืม
นี่
อันนี้เป็น เอฟ ซี อิสราเอลพี่น้องนะครับเอ่อเพิ่นว่านี่แหละเพิ่นมักอยู่แปดคู่
สองหกหกสอง
อ่าสองหกหกสอง หาผู้ใดมักตามเพิ่นเพิ่นเก่าย่างละสองใบพี่น้องลอตเตอรี่ฝากคุณเจลอตเตอรี่
ขอบคุณค่ะ
นะครับ อันนี้เพิ่นอยู่ไกลเด้อเด้อพี่น้องเด้อก็เลยหยิบให้เพิ่นแต่ว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆพี่น้องบ่
สองเจ็ด
สองเจ็ด
บ่ได้บ่ได้หยิบให้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็หาหาได้อยู่แม็กลอตเตอรี่อันนี้เพิ่นอยู่
เจ็ดสอง
เพิ่นอยู่เมืองนอกอิสราเอลพี่น้องก็เลยหยิบก็เลย อันนี้หยิบให้เพิ่นพี่น้อง
แล้วก็เก้าสองสองเก้า
นะครับ แต่ว่าไทย เอฟ ซี โอ้ยบ่าวเฒ่าอ่าหยิบตัวนี้น้ำเจให้เนี่ยอ่ามันมีอยู่ไหมพี่น้อง <laughs> เออแต่อันนี้เพิ่นอยู่ไกลก็เลยหยิบให้เพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเผื่อ เอฟ ซี ผู้อยู่ใกล้ๆอยากจะ
ครบแล้วค่ะ
อ่ะครบระบาดสองเจ็ดนี่เด้เอาระบาด
ค่ะ
อ่าเอาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวสองเจ็ด
เอาครบแล้วนี่แหละพี่น้องนะครับอันนี้ เอฟ ซี อิสราเอลสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสองอ่ามันต้องสามเท่าไหร่ล่ะ
เจ็ดแปดเอาแล้วบ่เอาแล้ว
สามสิบสองถูกแล้วอ่า
ค่ะ
สามสิบสองใบ
ฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเฮงๆปังๆค่ะ
อ่านะครับ ขอบคุณเอฟ ซี นะครับเพิ่นก็เคยโชคดีถูกรางวัลรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
อ่านี่แหละพี่น้องบ่าวเท่ากานี่นะครับบ่าวเท่าเก่าตัวเก่านะครับเอองวดที่แล้วฝันมาถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวเจ็ดสองแปดก็เลยเอาสองแปดไปพี่น้อง
ค่ะ
แล้วก็หาเก้ากันตรงกับเอจากนครพนมนะครับแล้วก็นี่ห้าแปดแปดห้ากับหกสามสามหกนะครับสามหกนี่ก็ตรงกัน
ค่ะ
จากนครพนมแล้วกับปู่เฝ้าไร่
ค่ะ
ปู่เฝ้าไร่เพิ่นให้หกสามศูนย์แต่ว่าเบาถอตัวหนาเอาหกสามนะครับอ่าปู่บึงการเพิ่นก็เน้นมากคือห้าแปดตรงกันเอานะท่านผู้ชมอ่านี่ละพี่น้อง <laughs> หยิบลอตเตอรี่อุดหนุนซอยเจเพิ่น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเสียดายแต่งวดที่แล้วนะเจถ้าเป็นเก้าศูนย์ก็ได้หลายใบ
โอ๊ย เจ๊จนอ่อน
อืมอ่ะนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี อิสราเอลนะพี่น้อง
ค่ะ
หาผู้ใดมักตามเพิ่นก็ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าแปดคู่นะครับเพิ่นก็หยิบลอตเตอรี่ตามนี้นะครับ เอฟ ซี อิสราเอล
ค่ะ
เพิ่นก็เคยถูกรางวัลเพิ่นว่าหายไปโดนงานหลายแก่
แม่น
งานเพิ่นหลายช่วงนี้
เกือบสองเดือนเนาะ
เอองานเพิ่นหลายท่านผู้ชม
ค่ะ
งานเพิ่นหลายมาวันนี้เพิ่นก็อ่าฝากมาว่าเอาฝากค่ากับเขาวให้บ่าวเฒ่านำสั่นขอบคุณหลายๆบ่หลายดอกเพิ่นมา
ค่ะ ค่ะ
พอได้ซื้อกับเขาวกิน <laughs> ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เอออ่าเอานะครับให้โชคให้หมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณอ่าทุกท่านนะพี่น้องเนาะให้โชคให้หมาน
ค่ะ
บ่าวเฒ่าเก่าห้าได้โชคได้หมานพี่น้องขอบคุณเจลอตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเจลอตเตอรี่
ฝากกันคลิปหน้าท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ค่ะให้โชคให้มานำกันเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ